อ่าสวัสดีครับกับรายการ MonkeyFoodFun นะครับนี่เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ก็จะมา กินอย่างอะไรวะ ลิงมีความสุข <laughs> ลิงมีความสุขนะครับ อันนี้นะครับ นมโฟร์โมสรสช็อกโกแลตนะครับ ที่ผมกินประจำทุกเช้า นะครับ แล้วก็ จะมี นี่ครับช็อกโกพายนะครับ อ่า อร่อยนะครับ ลองกินตามดูก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวแกะก่อนแป๊บนึงนะครับ ตัดแป๊บนึงนะครับ อ่านะครับพอพอแกะเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ได้มานี่ครับ เป็นกล่องมีหลอดนะครับ มีหลอด <laughs> กล่องมีหลอด กล่องนมมีหลอดนะครับ ก็จะมี นี่นะครับช็อกโกพาย ช็อกโกพายชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ ชิ้นก็นี่ครับซูโฟกัส เอ่อนี่นะครับเป็นของจีน ของจีนด้วยแต่ซื้อจากไทย โอ้นะครับ วางไว้นี่นะเดี๋ยวกินนมก่อนนะครับ ว้าวนี่ครับ เดี๋ยว แกะไงดีวะเนี่ย แกะยังไงโอ้ยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะข้างในก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ชิ้นก็ใหญ่อยู่นะ ก็กินอร่อยดีครับมา ชิมเลยครับว่ามันเป็นรสชาติยังไง ก็ ผมกินทุกวันอยู่แล้วอ่ะก็อร่อยอ่ะ <laughs> นะเดี๋ยวกินเลยแล้วกันครับ ต้องกินไปกับนมมานี่นะครับ ถึงจะอร่อยนะ จึ๊บโอเคครับ อืม กินพร้อมกับอันนี้นะครับ อืม กินคู่กันอร่อยแน่นอนครับ อืม อันนี้ <laughs> อ่ะมีก้อนหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นขนมอันนี้นะครับ ก็ ร้านค้านอกนะครับ ที่ไม่ใช่ห้างนะครับ ก็อยู่ประมาณชิ้นละห้าบาทนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในห้างก็ประมาณกล่องเนี้ย ทั้งกล่องเนี้ยมีประมาณสิบสองชิ้น เอ้ย เท่าไหร่วะ ดูข้างในแป๊บ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เรียงกันอยู่สามชั้น ชั้นหนึ่งจะมีสองชิ้นก็มีหกชิ้นนะครับ นะ นี่ครับหกชิ้น เห็น นี่ครับ ประมาณห้าสิบหกสิบบาทนะครับ ถึงเปล่าวะ ไม่รู้นะจำไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ น่าจะน่าจะถูกกว่านั้นอยู่มั้ง อืม ถือว่าโอเคนะครับก็กินกับคู่กับนี้ นี่คู่กับนมนมนะครับ นมกับนี่อร่อยเลยครับ อยากลองกินตามดูก็กินได้ครับอร่อยดีครับขอบคุณครับที่รับชมครับ